สัญญาณดี ประเทศอเมริกามีโอกาสหลุดพ้นวิกฤตชัตดาวน์รัฐบาลหรือไม่ ขณะที่สังคมอเมริกันกำลังเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงจากการชัตดาวน์รัฐบาลที่ลากยาวมาถึง สามสิบสี่ วันแล้ว แต่ล่าสุดมีสัญญาณดีที่จะช่วยแก้ไขสถานการณ์นี้ ซึ่งเกิดจากการเคลื่อนไหวของสมาชิกพรรครีพับลิกันและเดโมแครตในวุฒิสภาที่เริ่มส่งสัญญาณว่าทั้งสองพรรคอาจผ่านร่างงบประมาณเพื่อยุติการชัตดาวน์แต่ที่น่าสนใจคือจุดยืนที่แตกต่างกันของทั้งสองพรรคที่เคยทำให้เกิดวิกฤตนี้ โดยเดโมแครตเรียกร้องให้รีพับลิกันเจรจาเรื่องการขยายระยะเวลาให้การเงินอุดหนุนประกันสุขภาพสำหรับผู้มีรายได้น้อยก่อนที่จะหมดอายุในสิ้นปีนี้ในขณะที่รีพับลิกันมุ่งมั่นที่จะผ่านร่างงบประมาณก่อนแล้วค่อยเจรจาเรื่องดังกล่าวจุดยืนที่ต่างกันนี้ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมทั้งสองพรรคจึงยังคงยึดถือจุดยืนของตัวเองไว้อย่างแข็งคล้อง และที่สำคัญทำไมเรื่องการเงินอุดหนุนประกันสุขภาพถึงกลายเป็นจุดโต้แย้งที่รุนแรงขนาดนี้ แต่ที่น่าหวังคือนายจอห์น ทูนผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาของพรรครีพับลิกันได้เปิดเผยว่าเขาเห็นโอกาสที่จะยุติการชัตดาวน์รัฐบาลในขณะที่นายดิกดูบินวิปเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาจากพรรคเดโมแครตก็ยอมรับว่าเข้าใกล้การยุติวิกฤตแต่ยังคงติดอยู่กับปัญหาค่าใช้จ่ายในการประกันสุขภาพซึ่งเป็นจุดที่ส่งผลต่อกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยอย่างมาก นางซูซานคอลลิน ประธานคณะกรรมการจัดสรรงบประมาณวุฒิสภาสหรัฐก็เปิดเผยว่ามีความคืบหน้าในการแก้ไขอุปสรรคแต่ยังมีคำถามว่าทั้งสองพรรคจะบรรลุข้อตกลงกันได้อย่างไร และสิ่งที่น่าสนใจคือแผนที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสายกลางเสนอขึ้นมาเพื่อขยายลดหย่อนภาษีกฎหมายประกันสุขภาพโดยจำกัดเพดานรายได้ของผู้ที่เข้าสู่การลดหย่อนภาษีนี้ซึ่งอาจเป็นแนวทางที่ช่วยแก้ไขปัญหาได้แอ ต่อคำถามที่เหลืออยู่คือแผนนี้จะได้รับการยอมรับจากทั้งสองพรรคหรือไม่ และสุดท้ายท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับแผนนี้ท่านคิดว่ามันจะช่วยแก้ไขปัญหาการชัตดาวน์รัฐบาลได้หรือไม่ขอให้ท่านแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเปิดโอกาสในการสนทนาและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน